มาดูข่าวดีทางด้านวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับนิตยสารไทม์ฉบับที่กำลังวางแผงอยู่ในขณะนี้ได้นำเสนอประเด็นพิเศษทางด้านสุขภาพครับ พาดหัวในหน้าปกเล่มนี้ได้พูดถึงความเป็นไปได้ของเด็กที่เกิดในยุคนี้ อาจจะสามารถมีชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีได้ยืนยาวถึง142 ปี ด้วยองค์ความรู้เรื่องการชะลอวัยครับ
ความน่าสนใจของนิตยสารไทม์ฉบับนี้เปรียบเทียบได้เหมือนกับการค้นพบน้ำตกแห่งความหนุ่มสาวกับความสำเร็จของผลงานวิจัยยาปฏิชีวนะที่เรียกว่าราพาไมซินที่ใช้ทดลองเพื่อลดอายุหนูสยามหรือชื่อตามการทดลองว่าหนู UT 2598 ได้สำเร็จจากอายุเฉลี่ยของหนูจะตายเมื่ออายุ 2 ปี 3 เดือนในขณะที่หนูที่ได้รับยาราพาไมซินสามารถมีสภาพร่างกายเหมือนหนูอายุน้อยๆทั้งที่มีอายุถึง 3 ปีและตายตอนอายุ 4 ปี ผลงานวิจัยนี้เป็นของศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพที่ซานอันโตนิโอของมหาวิทยาลัยเท็กซัสซึ่งยาราพาไมซินมีฤทธิ์ชะลอความแก่และความเสียหายของร่างกายในระดับเซลล์รวมถึงทำให้ระบบตับหัวใจและความยืดหยุ่นของร่างกายดีเหมือนวัยหนุ่มสาวด้วยการรบกวนการทำงานของยีนที่เรียกว่า mTOR ด้วยการควบคุมกระบวนการรับและใช้พลังงานของเซลล์ที่ระบบนี้มีเหมือนกันทั้งในหนูและในมนุษย์และนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของผลงานวิจัยที่แสดงว่ามนุษย์สามารถมีชีวิตยืนขึ้นพร้อมกับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ได้ระบุไว้ในนิตยสารเล่มนี้ด้วยว่ามนุษย์เราสามารถมีอายุยืนและดูเด็กได้นานโดยไม่ต้องรับยาราพาไมซินอีก 2 วิธีนั่นก็คือ 1. บุคคลคนนั้นมียีนที่ดีมาตั้งแต่กำเนิดแล้วหรือ 2. บุคคลคนนั้นสามารถใช้ร่างกายของตนเองได้อย่างดีและรับมือภาวะความเสื่อมของร่างกายได้ไม่ว่าจะเป็นการรักษาคอลลาเจนที่เริ่มลดลงปีละ 1% ตั้งแต่อายุ 18 ปีโดยการทาครีมกันแดดสม่ำเสมอ การป้องกันความเสื่อมของระบบปอดที่จะเริ่มเมื่ออายุ 30 ปีด้วยการออกกำลังกายการป้องกันข้อเสื่อมที่จะเริ่มตั้งแต่อายุ 35 ปีด้วยการกระโดดเบาๆทุกวัน และเมื่ออายุ 40 ปีที่ร่างกายจะเริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อและเปลี่ยนเป็นความอ้วนก็ต้องออกกำลังกายให้มากขึ้นและเราสามารถหลีกเลี่ยงความเสื่อมของตาที่จะเริ่มตั้งแต่อายุ 40 ปีเป็นต้นไปด้วยการหมั่นใส่แว่นกันแดดไม่ให้ตาโดนแดดโดยตรงและหยุดสูบบุหรี่ระบบตับจะเสื่อมตอนอายุ 50 ปีเราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้โดยการดื่มน้ำมากๆและเราสามารถป้องกันโรคสมองเสื่อมที่จะมาเยือนในช่วงอายุ 70 ปีได้ด้วยการหาเกมหรือกิจกรรมกระตุ้นสมองทำอยู่เสมอ โดยตามประวัติศาสตร์มนุษยชาตินั้นสามารถเพิ่มอายุเฉลี่ยของมนุษย์ได้ตั้งแต่เริ่มพัฒนาระบบสุขอนามัยเริ่มตั้งแต่ปี 2468 เป็นต้นมาที่เริ่มมีการรณรงค์ให้ทุกคนดื่มน้ำสะอาดและจัดการกับสิ่งปฏิกูลให้ดีขึ้นทำให้มนุษย์มีอายุเฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้นเป็น 59 ปี ต่อมาในปี 2498 มนุษยชาติประสบความสำเร็จในการผลิตวัคซีน ทั้งโรคหัด โรคคอตีบ โรคโปลิโอ และโรคอื่น ๆ ที่ติดต่อกันทางการสัมผัส รวมถึงป้องกันไวรัสร้ายแรงถึงชีวิตได้หลายชนิด ทำให้อายุเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 70 ปี จากนั้นในปี พ.ศ. 2528 องค์การด้านสุขภาพเริ่มส่งเสริมแคมเปญรณรงค์เรื่องโรคเกี่ยวกับหัวใจ และความอันตรายของการสูบบุหรี่ทำให้อัตราผู้ป่วยโรคหัวใจและโรคมะเร็งปอดลดลง และอายุเฉลี่ยมนุษย์เพิ่มขึ้นอีก 5 ปี เป็น 75 ปี และในปีนี้พุทธศักราช 2558 การพัฒนาการด้านการแพทย์ ยา การตรวจวินิจฉัยโรคและการรักษาทำให้สามารถลดอัตราการเสียชีวิต มะเร็ง และการป่วยเป็นโรคภัยต่างๆได้อีกมากทำให้ความคาดหวังอายุเฉลี่ยมนุษย์เพิ่มเป็น 79 ปี ซึ่งในอีกไม่เกิน 30 ปีข้างหน้า มนุษย์จะมีอายุเฉลี่ยมากกว่า 81 ปี ด้วยวิวัฒนาการด้านยาที่สามารถหยุดความแก่ชราลงได้ แต่หากการวิจัยเรื่องยาปฏิชีวนะราพาไมซิน ประสบความสำเร็จในการใช้กับมนุษย์ เด็กที่เกิดในยุคนี้ก็อาจมีอายุยืนยาวถึง 145 ปีได้ นอกจากนี้ยังมีผลงานวิจัยที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถทำให้คนมีอายุยืนขึ้น ดูเด็กได้นานขึ้นได้อีกหลายวิธี ทั้งการนั่งสมาธิ การคิดบวกและใช้ชีวิตที่สดใสอย่างเด็กๆ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Young at Heart และสุดท้ายคือการเลือกรับประทานอาหารโดยลดพวกโปรตีนหนักจากสัตว์ใหญ่ทำให้คนอายุยืนขึ้นได้ และทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้เน้นแค่การมีอายุยืน แต่ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นานที่สุดด้วย
ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันนี้ครับ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญผ่านการพิจารณาหมวดปฏิรูปไปแล้ว 7 เรื่อง ซึ่งเรื่องล่าสุดคือการปฏิรูปวัฒนธรรม ส่วนการปฏิรูปพลังงานกำหนดให้ปิโตรเลียมและเชื้อเพลิงธรรมชาติเป็นทรัพยากรของชาติ โดยให้มีการปรับปรุงการสำรวจการผลิตและการใช้ปิโตรเลียม รวมทั้งพลังงานอื่นๆ ทั้งนี้เหลืออีก 4 เรื่องที่จะพิจารณากำหนดไว้ในร่างรัฐธรรมนูญ ก่อนจะเริ่มพิจารณาหมวดการสร้างความปรองดองได้ในวันพรุ่งนี้ครม.อนุมัติงบกลางกว่า 50,000 ล้านบาทเพื่อใช้ในโครงการบริหารจัดการน้ำโดยปรับโครงการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีปัญหาภัยแล้งโดยกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าไปบริหารจัดการร่วมกันซึ่งพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเป็นพื้นที่เร่งด่วนที่จะต้องแก้ไข นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าได้รับหนังสือจากปปช.แล้วและจะใช้เวลา 2-3 วันพิจารณาแนวทางการรับผิดชอบของผู้สร้างความเสียหายโครงการรับจำนำข้าวโดยมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรับผิดชอบดูแลในรายละเอียด ศาลฎีกาพิพากษาสั่งกทม.ชดใช้เงิน 18 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยในคดีที่ปล่อยให้โป๊ะเทียบเรือท่าพรานนกรับน้ำหนักเกินจนโป๊ะล่มเมื่อปี 2538 ซึ่งมีผู้เสียชีวิต 12 คน โดยศาลเห็นว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กระทำการโดยประมาทอย่างร้ายแรงปล่อยให้โป๊ะรับน้ำหนักเกินกว่ากำหนดจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก
10 ตำรวจโทนรพัฒน์เพชรราพรปลัดอบต.สวนแตงจังหวัดชุมพรพร้อมญาติและทนายความเดินทางเข้ามอบตัวที่สภ.เมืองชุมพรหลังก่อเหตุยิงนางสาวพาดายังสถิตรองปลัดอบต.เสียชีวิตเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ตำรวจเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาตัวคนร้ายที่เข้าไปขโมยทรัพย์สินในบ้านของนักร้องเบลสุพลโดยคนร้ายทุบบล็อกแก้วเข้าไปขโมยทรัพย์สินในบ้านพักย่านคลองสานได้ทรัพย์สินเป็นเงินสด 300,000 บาทนาฬิกาหรู2เรือนเครื่องเพชรและอาวุธปืนรวมมูลค่ากว่า3 ล้านบาทเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนงานก่อสร้างที่มาทำงานใกล้หมู่บ้าน สำนักงานตำรวจแห่งชาติย้ำไม่ได้เป็นผู้ให้ข่าวคนร้ายในคดีระเบิดทางเชื่อมสถานีรถไฟฟ้าสยามกับห้างสรรพสินค้าพารากอนว่าเป็นชาวต่างชาติยืนยันว่าการสืบสวนสอบสวนคดียังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องแต่ยอมรับว่าจับคนร้ายได้ยากเพราะเป็นการใช้คนร้ายที่ยังไม่มีทะเบียนประวัติจับกุมกลุ่มเดินสานใจสู่สันติชายแดนใต้เดินทางออกจากที่พักในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีไปยังเป้าหมายที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสระยะทางกว่า 40 กิโลเมตรตลอด 4 วันที่ผ่านมาคณะได้พบปะประชาชนทั้งไทยพุทธและมุสลิมซึ่งได้ข้อมูลที่หลากหลายสะท้อนความรู้สึกและข้อเท็จจริง
สามมิติคืนนี้ลาท่านด้วยบรรยากาศการฉลองเทศกาลตรุษจีนหรือวันฉลองวันส่งท้ายปีมะเมียต้อนรับปีมะแม่นะครับของชาวปักกิ่งประเทศจีน ความสนุกสนานจัดขึ้นหลายแห่งทั่วเมืองครับมีทั้งการเชิดสิงโตการจัดพิธีจำลองฉลองปีใหม่แบบโบราณเพื่อให้ชาวจีนรุ่นหลังได้ชมและก็เรียนรู้วัฒนธรรมจีนโบราณคืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ